บลูกับไบรท์ผจญภัย รวมตอนที่ 4-6 บลูกับไบรท์ผจญภัย ตอน แรงเชียร์ ในเช้าของวันต่อมา ซึ่งเป็นเช้าที่สดใส เป็นเช้าที่คึกคักเป็นพิเศษ เรดได้เตรียมตัวพร้อมแล้วที่จะไปฝึกไบรท์ให้บินได้
หวัดดีเรดเธอจะไปไหน
ฉันจะไปฝึกไบรท์ให้หัดบิน วันนี้ฉันจะเป็นครูเรส
ตาแป๋ว วันนี้เราไปเชียร์ไบรท์ฝึกบินกัน แล้วฉันก็จะไปให้กำลังใจเรดด้วย
ไปไป เราไปกันเลย น่าสนุกดี
ลมกดกระตาแป๋วก็รวมพลพรรคพวกไปเชียร์กันเยอะแยะเลย
ทองก็จะไปเชียร์ด้วย เดี๋ยวไปตามเพื่อนปีรัญญาก่อนนะ
ว่าแล้วเจ้าป่าทองก็ไปตามเพื่อนรักปิรันย่ามาเชียร์ด้วย
หวัดดี เราชื่อยาย่า เป็นปิรันย่าเจ้าถิ่นมาเชียร์ด้วย
ส่วนไบรท์ก็คึกคักพร้อมฝึกบิน
ไบรท์เธอพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับครูเรด
แล้วเรดก็เริ่มฝึกไบรท์อย่างใจเย็น
กางปีกกางปีกออกแล้วก็พือเร็วๆแรงๆ เร็ว
อย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง กำลังกระพืออย่างแรงเลย เดี๋ยวกำลังจะล่อนแล้ว กำลังจะบินแล้ว
นั่นแหละไบรท์นั่นแหละไบรท์ออกตัวบินไปได้เลย
จะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ 1 2 3 บินได้แล้ว นี่ไง นี่ไง โอ๊ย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 กำลังจะตก โอ๊ย
แล้วไบรท์ก็ตกลงไปในน้ำ แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ ในน้ำมีทั้งปลาทองและยาย่าคอยช่วยอยู่
มีอะไรให้ย่าช่วยไหม ถ้าไม่รีบขึ้นไป ย่าก็รู้สึกว่าจะหิวหน่อยๆแล้วนะ
ปลาทองก็หยอกล้อกับเจ้าไบรท์อย่างสนุกสนาน และแล้วทั่วทั้งป่าบริเวณนั้นและผืนน้ำก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของผองผึ้งที่มาเชียร์ให้กำลังใจไบรท์และเรด
ไบรท์เธอต้องทำให้ได้นะ พวกเรามาเชียร์เธออยู่
ฉันก็อยู่ทางนี้ มองบนมองบน
ส่วนฉันเชียร์เธออยู่ทางนี้ มองทางซ้าย มองทางซ้ายเห็นฉันไหม
เสียงเชียร์ก็ดังเจ้ยเจ้าลั่นป่าทั่วทั้งคุ้งน้ำ เรากับเสียงหัวเราะเจ้ยเจ้ากันไป ส่วนเจ้าลมกด ก็เชียร์สะออกหน้าออกตาลีลาเยอะ จนตกน้ำตกท่าเปียกปอนกันไป จากนั้นทั่วทั้งป่าก็มีแต่เสียงหัวเราะสนุกสนาน
เชียร์เพลินไปหน่อย ลีลาเยอะไปนิด จนตกน้ำไปเลยเขินจังเลย
ลมกด สนใจว่ายน้ำดูกับฉันไหม เปลี่ยนมุมมอง
ไม่ไม่ไม่ฉันกลัวเธอกินฉัน
ส่วนไบรท์หัวใจพองโต กำลังใจมาเต็ม ไม่คิด ว่าจะโชคดีมีเพื่อนเยอะแยะและน่ารักใจดีมากมาย มาเป็นกำลังใจให้ล้นหลาม ในใจก็คิดขอบคุณ
ขอบคุณนะเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวไบรท์จะบินให้ได้ เดี๋ยวจะบินร่อนให้ดูเลย คอยดูกันนะ ไบรท์ทำได้ ไบรท์มีครูดี คอยสอนอยู่ใกล้ๆ ไม่ต้องห่วง วันนี้แหละ ไบรท์จะต้องบินให้ได้แน่ๆเลย
ส่วนเจ้าแก้มใส ก็เพิ่มแรงบันดาลใจ ว่าถ้าบินได้จะพาไปแหล่งเบอร์รี่ป่า ที่กำลังสุกงอมหอมหวาน สีแดงสดน่าอร่อย
ไบรท์ถ้าเธอบินได้ ฉันจะพาไปแหล่งเบอร์รี่ป่าที่กำลังสุกงอม สีแดง หอมหวาน เป็นแหล่งอาหารของพวกเรา กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด มีให้กินแบบไม่อั้นเลยนะ
แล้วก็ถึงเวลาเรียน ครูเรดก็เริ่มสอนวนๆไปเรื่อยๆ รอบข้างก็มีแต่เสียงเชียร์
ดูฉันนะไบรท์ กางปีกแบบนี้ แล้วก็โผบินขึ้นไปเลยนะไบรท์
เรดสอนอย่างตั้งใจและเอาใจใส่ ส่วนไบรท์ก็ตั้งอกตั้งใจเรียน
ไบรท์ทำแบบนี้นะ ฉันจะบินให้ดูรอบหนึ่งก่อน แล้วเธอค่อยทำตามฉันนะ นี่ต้องกระพือปีกแรงๆ เห็นไหม ดูเป็นตัวอย่างไว้นะ ค่อยๆทำเดี๋ยวเธอจะบินได้เอง
อย่างนี้ใช่ไหมครูเล็ก กางปีกแล้วโผบินขึ้นไปเลย
โฉบขึ้นไปเลย โฉบขึ้นไปเลย นั่น อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เธอบินได้แล้วเห็นไหม
อุ๊ยอุ๊ยเหมือนจะตกน้ำเหมือนจะตกน้ำ ฉันกำลังโฉบ ฉันจะโฉบให้เธอดู ฉันโฉบได้แล้ว ฉันบินได้แล้วชโย
เสียงเชียร์ดังกระหึ่มสนั่นไปหมด ส่วนไบรท์ ก็เห่อบินใหญ่เลย โฉบทางโน้นที โฉบทางนี้ที ร่าเริงมีความสุขที่สุด
ว้าว วิวด้านบนนี่สวยจริงๆเลย นี่สินะ ที่เขาเรียกกันว่า Bird Eye View อากาศก็เย็นสบาย
เก่งมากเลยไบรท์เห็นไหม บินไม่ยากเลย ถ้าจะให้ดีนะ กดติดตามช่องด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> โปรโมทช่องซะเลย ลมกดเพื่อนรัก ทำไมหน้าเศร้าน้ำตาไหลน้ำลายยืดแบบนี้ล่ะ
แค่น้ำตาไหลก็พอ พูดซะหมดหล่อเลย ฉันแค่ดีใจ ปลื้มใจตั้งหากล่ะ
ลมกดดูนั่น ไบรท์บินไปกับแก้มใส บินไปกินเบอร์รี่ป่ากันแล้ว เธอจะมายืนปลิ้นอยู่ทำไม เราไปกินกันเถอะ เบอร์รี่ป่าสุกๆหอมๆน่าอร่อย ฉันหิวแล้ว
ไบรท์กินเบอร์รี่ป่าอย่างเอร็ดอร่อย โดยมีผองเพื่อนรายล้อม กินเบอร์รี่ด้วยกัน
เบอร์รี่เยอะแยะไปหมดเลย สุกๆแดงๆทั้งนั้นเลย ไม่รู้จะกินลูกไหนดี ในใจ ก็คิดถึงพี่บู ถ้าพี่บูอยู่กินด้วยกันก็จะดี ไบร์ทจะตามหาพี่บูให้ได้ เพราะว่าไบร์ทบินได้แล้วนะ
ทั่วทั้งป่ามีแต่เสียงเจื้อยแจ้ว เจี๊ยวจ๊าว อย่างมีความสุขล้นปี่เต็มป่า ตอนเพื่อนรักต่างสายพันธุ์ ณ ชายป่าที่คุ้นตา บลูได้บินลึกเข้าไปในดงป่า อาศัยพักผ่อนหลังจากที่บินมาไกล เหนื่อยแสนเหนื่อย แต่ก็ไม่ได้ลอดสายตา จากเจ้ากวางน้อยแสนสวยเจ้าตาหวานที่อยู่ณบริเวณนั้น
ฟูฟ่อง ฟูฟ่องเพื่อนรัก เมื่อคืนฉันเจอนกแปลกหน้ามาอยู่กลางป่า สงสัยจะหลงทางมา
ปะเราไปคุยกับเขากัน เผื่อเขาจะมีอะไรให้เราช่วยเหลือได้บ้าง
และแล้วเจ้าตาหวานกับฟูฟ่องก็เข้าไปคุยกับเจ้าบลูจนรู้เรื่องราวทั้งหมด สวัสดีขอรับ หิวจังเลยขอรับ
ฮ่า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 กะแล้วว่าเธอจะต้องหิว ฉันเห็นหน้าเธอ ฉันก็รู้แล้ว ตามมาเลยเจ้าบลู รับรองเธอจะไม่ผิดหวัง
ตามมาเลยตามมาเลยทางนี้ไงดงเบอร์รี่ นี่ไง เบอร์รี่ป่ากำลังสุกแดงหอมหวาน ของโปรดฉันเลยล่ะ
ทั้งสามกินอย่างอร็ดอร่อย
อร่อยจังเลย กินซะพุงกางเลยลุกไม่ไหว
โอ้โห แกผมกำลังหิว ผมขอกินให้พุงกางไปเลยนะ
กินเยอะๆเลยเพื่อนพุงป่องแล้วจะบินไหวไหม
สวัสดี ตาหวานแสนสวยฟูฟ่อง นั่นเพื่อนใหม่ของเธอเหรอ
ฟ้าคลามกับเหลืองอ๋อยได้ทักทายตาหวานกับฟูฟ่อง แต่ก็ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่คือบลู และทั้งหมดก็เป็นเพื่อนกัน แดงแจ๋ก็ได้ชวนบลูให้ไปพักอยู่ที่บ้านของพวกเขา
บลู เธอบินตามแดงแจ๋ไปเร็วๆ เดี๋ยวบินไม่ทัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเจอกันใหม่ เร็วๆแดงจ๋าไปถึงนั่นแล้ว เร็ว
ฮ่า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 เจ้าบูพุงป่อง บินไม่ไหวละสิ เอาเร็วตามมาเร็วๆ
บินได้สักพักก็มาถึงบ้านของแดงแจ๋
บลูเธอรู้ไหม พวกเราตั้งชื่อกันตามสี ฉันมีขนสีแดงที่หัว ฉันก็ชื่อแดงแจ๋ ส่วนทางโน้น ขนหัวสีฟ้าก็ชื่อฟ้าคราม
แดงแจ๋อธิบายให้บูได้เข้าใจ
นั่นก็อีกขนสีเหลืองที่หัวก็ชื่อเหลืองอ๋อย คืนนี้ ฉันจะแนะนำเพื่อนใหม่ให้เธอรู้จักอีกนะ เขาเป็นค้างคาวตัวน้อยออกหากินยามค่ำคืน ชื่อว่าเจ้าเรดาร์จอมซน ส่วนป่าฟากกระนู้นก็มีเพื่อนฉันอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าสไปค์เป็นแมงมุมที่แสนขยัน เดี๋ยวเธอก็จะรู้จักพวกเขาเหล่านั้นนะ ฉันจะแนะนำให้เธอได้รู้จัก
ขอรับขอบคุณมากครับผมดีใจจังเลยจะได้มีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นอีกแล้ว ในใจบูก็คิดว่านกอะไรช่างสวยเหลือเกินสีสวยสดใสที่สุด
หวัดดีเจ้าหนูเรดาร์ วันนี้ทำไมมาช้าจังเลย
หวัดดีพี่แดงจ๋า วันนี้ผมไปหากินทางป่าฟากกระนุนมาก่อนขอรับ ยังไม่อิ่มเลย เลยบินมาหาทางนี้ต่อขอรับ
แล้วแดงแจ๋ ก็แนะนำบลูให้รู้จักกับเรด้าทั้งสองก็เป็นเพื่อนกัน แดงแจ๋ พาบลูไปรู้จักกับสไปซ์ กับเพื่อนพ้องที่ป่าฟากกระนูน ที่กำลังชักใยแมงมุมกันอย่างขยันขันแข็ง ดูสวยงาม แต่จริงๆแล้วนี่ก็คือกับดักเอาไว้ดักแมลง และสัตว์ตัวน้อยๆ ไว้เป็นอาหารของเจ้าแมลงมุมทั้งหลาย และเป็นที่อยู่อาศัยเอาไว้วางไข่ด้วยเหมือนกัน เส้นใยของมันจะเหนียวมากๆ
บลู ถ้าเธอบินมาทางนี้ เธอต้องระวังไว้ให้ดีนะ เดี๋ยวเธอจะติด เพราะเธอตัวเล็ก แดงแจ๋เตือนบลูด้วยความเป็นห่วง
หวัดดีเรด้า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว เร็วเร็วรีบกลับเร็วเร็ว เดี๋ยวเธอโดนแดดเธอจะสลาย
สไป ฉันคิดว่าเธอดูหนังเยอะไปหน่อยนะ <laughs> ฉันเป็นค้างคาว ไม่ใช่เป็นมนุษย์ค้างคาว ฉันไม่ใช่เดร็กคิล่า <laughs> ฉันไม่ได้กินเลือดเป็นอาหาร <laughs> ฉันกำลังจะกลับไปนอน
และในเช้าตรู่ของวันนั้นบลูได้ขอแดงแจ๋ บินสำรวจป่า และตั้งใจจะเลยไปหา ตาหวานกับฟูฟ่อง แล้วจะไปกินผลไม้ป่ากัน แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นบลูบินเข้าไปติดอยู่ในใยแมงมุม ดิ้นก็พันหนักเข้าไปใหญ่เลยเพราะใยเหนียวมากบลูทำได้แค่ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วยขอรับ ผมติดอยู่ในใยแมงมุมขอรับช่วยด้วย ได้ยินดังนั้นเจ้าสไปซ์ก็แกล้งปรี่เข้าไปจะกินบลู ส่วนเพื่อนสไปซ์ก็ทำหน้าเหวอใครจะกินใครกันแน่ ทั้งสไปซ์และเพื่อนไปก็หัวเราะขำกันเป็นแถว
บลู เธอบินอีท่าไหน ถึงได้ไปติดใยแมงมุมเข้า เธอนี่ตลกจังเลยซุ่มซ่ามอีกต่างหาก <laughs> แต่ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวฉันจะไปตามตาหวานมาช่วย
เห็นแล้วอึ้งไปเลย
<laughs> บลูเธอบินท่าไหนถึงได้ไปติดกับใยแมงมุมนั่น ฉันอยู่ที่นี่มาตั้งนาน ยังไม่เคยเห็นนกตัวไหนติดใยแมงมุมแบบนี้มาก่อนเลย <laughs> <laughs> ตลกดี เธอไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง แค่ฉันสะกิดใยแมงมุมก็ขาดแล้ว
ฮ่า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 จนได้ รู้
แดงแจ๋ หัวเราะอยู่บนกิ่งไม้ด้วยความเอ็นดู เหล่าบรรดาเพื่อนๆนกมาคอแสนสวย ก็บินล่อนลงมาดู แล้วก็ขำกันลั่นป่า ช่วยผมด้วยขอรับผมอาย อายจริงๆนะเนี่ยบลูตะโกนร้องบอก ส่วนเจ้าเรดาร์ที่ได้บินขึ้นไปนอนแล้ว ก็ยังอุตส่าห์บินลงมาดู อยากรู้ ว่าทุกคนขำอะไรกัน สุดท้าย เจ้าเรดาร์ก็ขำแรง และแล้วทั่วทั้งป่าก็มีแต่เสียงหัวเราะคึกคักกันไปหมด ตอนออกเดินทาง ในบ่ายของวันหนึ่งที่ท้องฟ้าแจ่มใส เรดกับไบรท์ก็บินโฉบกันมาโฉบกันไปอย่างสนุกสนาน บินเที่ยวกันทั่วป่าเพลินตาเพลินใจ ส่วนลมกดก็มาคุยเล่นกันกับปลาทอง
ลมกดลงมาเล่นน้ำกันเถอะ อากาศร้อนๆ น้ำเย็นดีนะ
ฉันไม่หลงกลเธอหรอกเจ้าปลาทอง ฉันยังไม่อยากเป็นอาหารเจ้าใหญ่ยาก
ส่วนเรดก็ชวนไบรท์บินแข่งกัน
ไบรท์บินแข่งกัน มาเร็ว ฉันบินนำไปก่อนแล้วนะ
ได้เลยเลสฉันกำลังบินตามเธออยู่ บินตามหลังเธออยู่นิดเดียวเองจะถึงเธอแล้ว
น้ำค้างนี่กินทีไรก็ชื่นใจทุกที กินด้วยกันไหมตาแป๋ว
ฉันกินมาแล้ว
และแล้วไบรท์ก็ถึงเวลาที่ต้องบอกลาเรดและเพื่อนๆ
เลสฉันจะต้องไปตามพี่ชายแล้วนะ ขอบคุณที่เธอสอนฉันให้บิน แล้วฉันจะพาพี่ชายกลับมาหา
ในเช้าของวันต่อมา เพื่อนฝูงก็พากันมาส่ง เจ้าลมกดเจ้าตาแป๋วก็มาส่งด้วย
แล้วเจอกันนะไบรท์ขอให้เธอเจอพี่ชาย
แล้วเจอกัน ขอให้โชคดีนะไบรท์แล้วกลับมาหาพวกเราอีก ฉันจะรอเธออยู่ที่นี่
แล้วฉันจะกลับมา
ไบรท์บินสูงขึ้นเรื่อยๆ ไกลขึ้นเรื่อยๆ จนลับสายตา ในอีกฟากหนึ่งของป่า บลูเองกำลังมีความสุขกับเบอร์รี่ป่ากับผองเพื่อน หวานอร่อยทุกลูกเลย เอ๊ะ ลูกนี้มีหนอนด้วย อร่อยเลย ใกล้ๆกัน ตาหวานก็กำลังกินหญ้าอ่อนๆ กับเพื่อนๆ กินไปก็หยอกล้อกันไป พอกินอิ่มก็เล่นกัน กระโดดกันไป กระโดดกันมาสนุกสนาน เจ้าฟูฟ่องก็กระโดดจากกิ่งนี้ไปกิ่งนู้น อย่างสบายอกสบายใจ บลูเองก็บินล่าหลัดล่าหลัดล้าไปกับเจ้านกมาคอ เจ้านกมาคอแสนสวย บินกันโฉบกันไปโฉบกันมาเป็นกลุ่มดูสวยงาม บนฟ้าเต็มไปด้วยสีสัน พอเหนื่อยก็มาเกาะกิ่งไม้กัน ทั่วป่าเต็มไปด้วยสีสัน และแล้วบลูก็ได้เข้ามาบอกลาแดงแจ และผองเพื่อนว่าจะต้องเดินทางไปแล้ว และในสายของวันต่อมา กลุ่มบรรดาเพื่อนๆ ทั้งกลุ่มนกมาคอ ตาหวานฟูฟ่องก็รีบมาส่ง
ตาหวาน วิ่งเร็วๆ เดี๋ยวไม่ทันส่งบลู เร็วเข้าอีก
กระผมกำลังจะไปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับทุกๆคน แล้วผมเจอน้อง ผมจะพาน้องมาหามาเยี่ยมที่นี่ครับ
แล้วเจอกันอีกนะบลู
เจ้ากวางน้อยตาหวาน ยืนชะเง้อแลดูจนบูรับสายตา ส่วนฟูฟ่องเองก็กระโดดจากกิ่งนี้ไปกิ่งนู้น ยืนส่งจนบูรับสายตา ส่วนบูก็บินไกลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนลับ หายเข้าไปในกลีบเมฆกลางป่า